สวัสดี สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วครับ ช่องสมบัติชนะชาแนลครับผม มื้อนี้จะพามาเบิ่งอ้อยที่ผมปลูกไว้ครับ นี่ครับ นี่คืออ้อยที่ผมปลูกไว้ครับ ปุ้ย พี่น้อง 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 เบิ่งครับ มันอ้อยหรือป่ามันครับ ปลูกอ้อยเด้อครับนี่ ปลูกอ้อย ปลูกอ้อย แต่ว่ามันคือเกิดหลายแท้ มันเหี่ย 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 ปลูกอ้อยได้มันเหี่ย สับแล้วครับ สับมันออก สิสับมันออกครับ สิสับมันออก มื้อนี้สับมันออก สิมาลองเบิ่งครับว่ามันสิได้บ่ คันบ่ได้ก็จั่งสิให้คนมาซอยนะครับเนาะ เจ้าของก็สิเฮ็ดลองเบิ่งก่อนมื้อแรก มันสิได้ส่ำใด เบิ่งครับ มันครับมัน ชาวไร่อ้อย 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 แต่ว่ามีแต่มัน มีแต่ต้นมัน บักคักบักแน่เลยครับ เห็นบ่ครับ ต้นมันครับ แม่นป่าอ้อยหรือป่ามันเพิ่นว่า พี่น้องเพิ่นว่า แม่นป่าอ้อยหรือป่ามัน คือยังมันหลายแท้ว่าซั่น โอ้ย ก็หว่านป่าอ้อยคักๆล่ะครับ แต่มันบ่แม่นบัดนี้ มันบ่แม่นป่าอ้อย มันเป็นป่ามันว่าซั่น มันเกิดหลาย อ้อยก็บ่ขึ้นปานใดก็ดอกครับ อ้อยก็ห่างๆ มันเป็นนำอิหยังบ่ ก็บ่เกิด มันนำพันธุ์อ้อย อ้อยแล้วบ่ขึ้น บ่รู้ว่าเป็นนำอิหยังเนาะ นี่ อุ้ย เบิ่งป่าอ้อยเพิ่นกับเบิ่งป่าอ้อยตัว ป่าอ้อยเจ้าของ มีแต่ต้นมันน้อย เอเล่เลยครับ ขึ้นคักขึ้นเนี่ย สิเอารถมาขวดวะ รถมาขวดมันยังขึ้น มาขวด มาขวดมันหยางออก มันจังสิบ่นั่น จังสิบ่มีมัน แต่ว่าก็ โอ้ ถือว่าหนักอีหลีครับ หนักแฮง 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 หนักแฮงอยู่ ขึ้นคักขึ้นใหญ่อีหลี ปาด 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 ขึ้นคักขึ้นใหญ่อีหลีครับ มัน มันขึ้นคักอีหลีครับ นี่ อุ้ย ชนิดที่ว่าบ่เห็นนั่นเลยล่ะ บ่เห็นอ้อยเลยครับ เห็นแต่มัน เบิ่งครับ บ่เห็นอ้อย เห็นแต่มันเลยครับ มีแต่มันเลย มันอ้อยต้อย มันอ้อยต้อย มันคักมันเนี่ย มันคักมันเนี่ย มันอ้อยต้อยครับ อันนั้นไต่เบิ่ง กลางไฮ่เท่านั้นยังหลายครับนี่ อยู่นี่ เกิดไปข้างบน กับข้างเทิง มันคักเนี่ยนะครับ โอ้โห สุดยอดเลย บอกได้คำเดียวว่าสุดยอดนะครับ กำลังขึ้นอากลากครับ ซุมขึ้นแล้วก็มี กำลังขึ้นก็มี ก็สิได้มาเอาออกแล้วครับ สับออก สับมันออกเนาะ สับมันออก 4-5 มื้อสิแล้วบ่ คือจังหลายแท้ เบิ่งนี่ โอ้ย ลงไปพุ้น หาต้นไม้ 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 คันมันปลูกเกิดคักปานนี้ก็สิดีอยู่เดิ บ่แม่นมันปลูก เป็นมัน บ่แม่นมันปลูกครับ เป็นมันเหี้ย มันที่เฮาบ่ตั้งใจให้มันเกิด อันแนวบ่อยากให้เกิดนั่นเกิดดีดีดอก อันแนวเฮาอยากให้เกิดก็บ่เกิด อันแนวเฮาอยากให้เกิดคือ นี่ล่ะ คืออ้อยนี่ล่ะ แต่ก็บ่เกิด เกิดก็มาเกิดมัน เห็นบ่ แนวเฮาบ่อยากให้เกิด แนวบ่อยากให้เกิดก็เป็นมัน แนวอยากให้เกิดก็เป็นอ้อย แต่มันบ่เกิด มันก็เป็นจังซี่แหล้ว คน วัฏจักรของคน มันก็เป็นแบบนี้แหล้ว นี่ เบิ่งดู เฮ็ดจั่งใด๋สิแล้วง่าย จั่งใด๋สิแล้วง่าย อ้อยก็เกิดห่างๆ บาดนี้ อ้อยก็เกิดห่างๆ มันก็เกิดสิหลายๆ บาดนี้ จักสิเฮ็ดจั่งใด ค่อยเฮ็ดไปแล้วครับ ค่อยเล็ม ค่อยแคะ ค่อยแงะไป ค่อยเล็ม ค่อยไง่ ค่อยแงะ ค่อยแซะไปแล้วครับ จะเป็นได ไปบอกมันเกิดมาแล้วเนาะ เกิดมาแล้วเราก็ต้องเฮ็ดหาซาวหาไปแล้วครับ เฮ็ดหาซาวหาไป เฮ็ดหาซาวหา หาซองไป เบิ่งฟังป่าอ้อย มีแต่แนวเดียวเลย มีแต่แนวเดียว มันคักมันเนี่ย นี่ครับ เห็นบ่ คักแน่อีหลีครับ ขึ้นคักขึ้นแน่อีหลี พุ้นนะ พุ้นนะครับ ดู เอาหญ้ามันกับเอาหญ้าอ้อยมันต่างกันนะครับ สับต้นมันกับสับต้นอ้อยนี่ บ่แม่นเรื่องง่ายๆ มันเรื่องนั่นเด้ ก็แม่นหญ้า พอได้เอายามาฉีดเด้ครับ ก็แม่นหญ้าเอายามาฉีดฆ่าหญ้าได้ แต่ว่ามันนี่มันเอามาฉีดบ่ได้เด้ ต้องคอยมาดึง คอยมาดึงมาเล็มเอาครับ คอยมาดึงมาเล็มมันลุก มาลุกออกครับ มาดึงมาเล็มมาลุกออกครับ มันขึ้นมาหลายโพด ขึ้นมาหลายคักหลายเนี่ย ขึ้นมาคักมาแน่อีหลีครับ โอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใด สับก็สิสับได้บ่ล่ะ ขึ้นคักขึ้นแน่โพกเนี่ย คือบ่เห็นต้นอ้อยเลยเหรอครับ เห็นแต่ต้นมัน เห็นแต่มันเลยบ่เห็นอ้อยเลย มันเร็วกว่าอ้อย ขึ้นเร็วกว่าอ้อยเลยเนาะ ทางขึ้น ทางขึ้น ทางขึ้นเร็วกว่าอ้อยมัน มันทางเร็วกว่าอ้อย ขึ้นคักขึ้นแน่ ขึ้นเร็วกว่าอ้อยครับ มึงดู เฮ็ดจั่งใด๋สิเอาได้ อ้อยก็กำลังมาล้อมแหลม กำลังสิทางขึ้นครับ ก็รอให้มันนั่นจักหน่อย ต้องมาเอามันออก เอา คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้แหละครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องสมบัติชนะชาแนลครับผม เดี๋ยวสิมีคลิปดีๆ มานำเสนอ มาให้พี่ให้น้องได้ ให้เพื่อนๆ ชาวเกษตรกร ผู้ที่สนใจในการทำเกษตรกร อยากให้ผมเฮ็ดหยัง อยากให้ผมไปถ่ายหยังกะแนะนำมาได้ครับ แนะนำมาได้ เดี๋ยวผมสิไปนำหา ไปพาเฮ็ด ไปให้เบิ่ง เฮ็ดให้เบิ่ง ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ฝากนะครับเด้อ ฝากกับสำหรับช่องมือใหม่ครับ ช่องสมบัติชนะชาแนลครับผม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณมากๆ ครับผม สวัสดีครับ